โรคร้ายที่คร่าชีวิตคนไทยเงียบๆกำลังซ่อนอยู่ในบ้านของคุณ คลิปนี้อาจช่วยชีวิตคุณและครอบครัวดูให้จบนะคะ รู้ไหมคะว่าปัญหาสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ คือภาวะดื้ออินซูลิน หรือที่บางคนเรียกว่าภาวะก่อนเบาหวาน น่าตกใจที่คนไทยหลายล้านคนอาจกำลังเผชิญกับภาวะนี้อยู่ ข้อมูลจากสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย บอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเหล่านี้ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นภาวะก่อนเบาหวาน หรือมีภาวะดื้ออินซูลิน มันเหมือนท่อน้ำรั่วในบ้าน มองไม่เห็นแต่ค่อยๆทำลายรากฐานของบ้านคุณ ถ้าปล่อยไว้บ้านก็อาจจะพังได้เลย สัญญาณเตือนที่คุณต้องรู้ หนึ่ง ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน คุณหรือคุณพ่อคุณแม่ตื่นมาฉี่บ่อยหรือเปล่า นี่อาจเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญ สอง มีติ่งเนื้อเล็กๆ บริเวณคอหรือรักแร้ที่คุณอาจจะมองข้าม สาม ผิวหนังคล้ำดำบริเวณคอ ขาหนีบหรือรักแร้ นี่อาจเป็นสัญญาณเบาหวานระยะสูง สี่ พุงยื่น ถึงแม้ว่าไม่อ้วน แต่ถ้ามีพุงนี่คือสัญญาณ ห้า เหนื่อยง่าย ง่วงหลังมื้ออาหาร ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ นี่คือสัญญาณเตือนแล้วนะคะ ผู้หญิงที่มีภาวะ PCOS หรือผู้ชายที่หย่อนสมรรถภาพทางเพศ นี่ก็อาจเป็นผลจากภาวะดื้ออินซูลิน ข่าวดีคือภาวะดื้ออินซูลินสามารถแก้ได้ คุณไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับมันไปตลอดชีวิต ผมทำคลิปเกี่ยวกับการลดภาวะดื้ออินซูลินไว้เยอะแยะเลยค่ะ สามารถเข้าไปดูวิธีดูแลตัวเองเพิ่มเติมได้เลย แชร์คลิปนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่คุณรัก คลิปนี้อาจช่วยชีวิตพวกเขา หรือแม้แต่ช่วยชีวิตคุณเอง แล้วเจอกัน บ๊าย